สวัสดีในวันหยุดนะครับ ก็วันนี้เราก็มาทบทวนกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้มีเวลาก็จะมาพยายามจะทบทวนให้สม่ำเสมอกันขึ้นนิดนึงนะวันนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับกับการดูกราฟทองกันบ้างนะครับ ตัวทองของในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เรามีข่าว อยู่เล็กๆสักนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของ consumer price นะครับ ไม่ใช่ไหม consumer sentimental ช่างมันเถอะข่าวอะไรก็ช่างหัวมันนะครับ เราก็มาดูโครงสร้างของราคานะครับใน time frame M15 ของทองกันนะครับ ของวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแล้วว่าราคามันค่อนข้างจะแบบ consolidate ลงกระโดดนะครับนะขึ้นมาที่ consolidate กระโดดนะครับ เราไม่เห็น price action ที่ชัดเจนนะแต่ว่าเราก็ต้องพยายามเทรดกันไปนะ ก็ในของ ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยเราเห็นว่าราคา consolidate ตรงนี้เนาะแล้วก็ราคา drop ลงมา ยังไม่เป็น price action ยังไม่ฟอร์มเป็น order block นะครับ แล้วมันก็ค่อยๆไหลลงมาแตะที่ตรง consolidation ชุดนี้นะครับ มันก็ทำท่าจะวกขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มี price action อะไรเนาะแล้วก็ พอถึงตอนที่ตลาดเปิดเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าราคามันพุ่งขึ้นมา ค่อยๆไหลขึ้นมาลักษณะมันไหลนะ มันไม่ได้แบบแท่งเดียวนะ แล้วก็มีการ drop ลงมาแรงๆ ตอนนี้ก็เป็น first fair value gap ของวันเลย แต่จริงๆ มันก็ไม่ใช่ first นะ มันมีตัว fair value gap ของตอนก่อนหน้านั้นอยู่ใน ช่วงหลังตลาดเอเชียนะครับเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นจุดที่1นะ ซึ่งราคาก็ดูจะ respect ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อ่ะแล้วก็ตรงนี้อาจจะมองไม่ชัดมากนะ แต่ว่าตรงนี้มีเป็น gap แรกที่อยู่ใน ช่วงตลาดนิวยอร์กนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราควรจะ โน้ตเอาไว้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะจะยังไม่ ขยายนิดนึงเพื่อความ แม่นยำนะครับ อันนี้นะครับ ตัวล่างก็ ตรงนี้ที่ไส้นี้โอเคคราวนี้สวยละนะก็จะเห็นว่าราคาที่มัน drop ลงมาเนี่ย มันไม่ respect ตัวของ fair value gap นี้ในตอนแรกนะครับเนาะแล้วก็หลังจากนั้นราคาก็จิ้มเข้ามาที่ gap นี้ แล้วก็ดู respect ที่ fair value gap ตรงนี้เนาะก็เป็นความเกเรของราคาที่พอผ่านมาอีก session หนึ่งมันไปเก็บ swing high ที่ session เดิมก่อนเนาะแล้วก็ค่อยกลับมา respect เหมือนเดิมนะแต่พอลงมาปุ๊บนะครับ ติดตรง เซตนี้นะครับ คือเราอาจจะมองว่ามันจะลงมาถึงตรงนี้ แต่มันก็ติดแค่ตรงนี้นะจะว่าเป็น order block หรือเปล่าก็ไม่ได้สวยมากนะ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าราคามันอาจจะสุดท้ายลงมาข้างล่างนี้ก็ได้ แต่อาจจะลงมาในวันจันทร์นะ เพราะว่าราคาได้ย้อนขึ้นมา ก็ขึ้นมาป้วนเปี้ยนนะครับ อาจจะ กระฉอกจากตัว Fair value gap ตรงนี้ไปนิดนึง แล้วก็ consolidate อยู่ในกรอบตรงนี้ แต่ผมเชื่อว่าด้วยภาพทั้งหมดเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรอย่างน้อยๆนะครับ low เดิมตรงนี้น่าจะต้องลงมาทดสอบนะครับ แล้วก็ลงมาที่ equal low ตรงนี้นะโน้ตเอาไว้เลยแล้วกันนะว่า เราเห็น equal low ตรงนี้นะครับนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะหมดเวลาเทรดไปก่อน นะ ที่เราจะ วาดรูปลูกตาออกมาใช่ไหมหรือว่าเอาปลายไส้กับเนื้อตรงนี้ใช่ไหม ดูดีกว่านะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือใน time frame M5 นะครับ ต่อมาใน time frame เอา M15 ใน time frame M5 เนี่ยนะเราเห็นว่าราคามันก็เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะค่อยๆไหลมานะครับ แล้วก็ราคาย้อนขึ้นมาแตะที่ ตรงครึ่งหนึ่งของ gap ใน M15 ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น gap ใน M5 ด้วยราคาก็แตะเนี่ย แตะปุ๊บแล้วก็ราคาโดดลงมาเลยนะครับ เนาะแล้วพอราคาย้อนกลับเข้ามาตรงนี้ทีก็เชื่อว่ามันมีการทดสอบ fair value gap ไอตัว order block ตรงนี้นะแต่ว่ามันอาจจะมีความแบบ sideway นิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบบ ตอนวันศุกร์ใช่ไหมครับแล้วผมเชื่อว่าราคามีแนวโน้มสูงที่มันจะลงมาข้างล่างนี้ แล้วก็ไม่แน่ก็ลงมาถึงตรงนี้เลย โอเค time frame M1 นะครับ time frame M1 เราก็จะเห็นว่าตอนที่ราคาลงมายังไม่ใช่ price action ที่จริงนะ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนเทรนตรงนี้ไปแล้วนะครับ มัน break ที่ตัว swing low นี้ไปละ นะแล้วก็พร้อมด้วยตัว gap ตรงนี้ใช่ไหมครับ ราคามันมีการ respect gap แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่พอราคามัน retrace ย้อนขึ้นมาเนี่ย มันยังไม่เห็นอะไรนะ แต่ว่ามีราคาจังหวะที่ราคามัน drop ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นจุดที่เราสังเกตตอนแรกนะตอน3 ทุ่มเท่าไหร่ นะก็คือช่วงจะต้นชั่วโมงนะครับนะตอนนี้ตลาดเปิดนี่ยัง ไม่ได้มีอะไรให้เทรดมากนะครับ อันนี้ตลาดทองเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นตัวที่ดูแล้วค่อนข้างชัดเจนคือราคามันเร่งตัวลงมาจากตัว consequent encroachment ของ gap บนนะครับ แล้วก็พอราคาแตะเข้ามาใน gap นี้นะขอบบนของ gap ที่ ในตอนกลางวันนะราคาก็ร่วงลงต่อ แล้วก็เก็บ swing low ข้างล่างนี้นะตรงนี้ก็ยังมีฟอร์มที่เป็นการเคลียร์ equal low ตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆกลับตัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงแดงนี้อย่าประมาทนะ ก็คือมันเป็นจุดที่ low เดิมนี่แหละก็มา respect ที่ low เดิมนะหลังจากนั้นก็ มันก็ค่อนข้างจะเคลื่อนที่ในทางที่ประเมินได้ลำบากนะครับ เนาะก็ คือคิดว่ามันเป็น price action ที่ไม่ได้สวยมากนะครับนะแล้วเราก็ไม่น่าจะดูอะไรผิด เพราะว่าไมเคิลเองบอกว่าช่วงเดือนเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับนะเป็นช่วงที่ ตลาดเทรดได้ยากนิดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาดู ใน time frame M15 เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นของ US 30 ที่โปรดปรานนะครับ อันนี้ก็ตัว price action ก็เช่นเดียวกันนะครับนะเราดูใน time frame M15 เนี่ยเราเห็นว่าจากเมื่อคืนนี้ราคามันล่อนลงมาปึ๊บตุ๊บอย่างนี้เลยนะครับ ก็มีแรงส่งลงมาค่อนข้างจะชัดเจน ราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้น sideway ขึ้น sideway ขึ้นนะครับอันตรงนี้จังหวะที่เรารอคือจังหวะที่เราก็จะเทรดลงตามแรงเดิมเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันถึงจุดที่เป็น discount เอ้ยขึ้นมาเป็นพรีเมียมแล้วหรือยังนะครับ ที่จะทำให้เรา sell นะ เราอยากจะ sell เราก็ต้องรอให้มัน ได้พรีเมียมสักนิดหนึ่งนะหรือยังไงก็ต้องรอตลาดเปิดเนาะ นั้นเราเห็น bias ใน time frame บนละนะทีนี้ ทางซ้ายมือยังดูเวิ้งว้างอยู่นิดนึง เราไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง เรามี swing low ข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งราคาได้ โดนลงไปแล้วเนาะแล้วก็ swing low ข้างล่างกว่านั้นก็ลงไปแล้วนะ ตรงนี้พอจะเป็น order block ก็พอจะได้อยู่นะครับเนาะราคาก็คือมาแตะตรงนี้พอดีนะ เดี๋ยวยิงจากตรงนี้มานะ นี่คือใน time frame H1 นะ โอเคนะ ตรงนี้แตะเป๊ะเลยครั้งแรกไปนะ นั้นเราอยากจะทดสอบที่เดิมนะครับ แล้วก็สุดท้ายราคาก็ทะลุใต้ตรงนี้มานะครับ ส่วนข้างล่างนี้เนี่ยที่มันค่อนข้างจะแบบเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเราก็ไม่เห็น นะเห็นด้วยนะว่ามันไม่ใช่ equal low แล้วมัน equal ตรงไหนนะครับ นะฮะตรงนี้ก็เป็น order block อันหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีก order block หนึ่งจะได้ไหมนะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราหรือว่าเราลองตีตัว กรอบของ gap นี้นะครับ นะเหมือนมั่วๆนะแต่ว่าทุกอันจริงๆมันก็มีความหมายว่าที่มัน ก่อตัวขึ้นมานะครับ เป็นจุดที่อัลกอริทึมมันจะมา respect นะอย่างเงี้ยจริงๆก็คือเราเอ๊ะทำไมมันถึงมาอย่างนี้แต่ว่าก็คือ มันอาจจะตั้งใจจะมา fill ตัว gap ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันขึ้นมา respect gap นี้มันอาจจะลงต่อก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะโอเคนะเพิ่งซื้อกองทุนไปเอง มันจะลงแล้วเหรอขึ้นกันนะ อ่ะโอเค ตัวใน M15 นะครับนะเราเห็นว่าราคามัน ลงมาถึงตรงนี้แล้วมันก็ค่อยๆกลับตัวขึ้นมานะครับ ตรงนี้จุดที่ผมเห็นก็คือว่าตัวของ fair value gap ที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนที่จังหวะราคามันขึ้นมานะ ซึ่งผมก็คิดว่ามันไม่ได้เคลียร์ตัว sell ตัว buy side liquidity หรอกแต่มันก็หย่อนลงมานะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่ผมจะมองมันเป็น inversion fair value gap นะครับ ตรงนี้นะ นะครับ ตัวอันนี้มันซ้อนกันหน่อยนะครับ ก็ทนเอาหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนที่ตลาดเปิดเนี่ยเราเห็นว่าราคามันวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วค่อย drop ลงมานะครับ แล้วก็ลงมาที่ตรงนี้ผมยังลุ้นว่าเอ๊ะ มันจะลงต่อลงมาจนถึงตรงนี้หรือเปล่านะแต่อย่างน้อยมันก็คือปิดตัว inversion fair value gap นี้อาจจะต้องซูมเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ นะตอนที่ตลาดเปิด 2 ทุ่มครึ่งนะครับใน time frame M5 เราเห็นว่าราคา sideway อยู่นะครับหลังจากนั้นมันก็หย่อนตัว ลงมามี gap ตรงนี้อันหนึ่งนะ ซึ่งมันสวยไหมผมว่ามันก็ไม่ค่อยสวย <laughs> มันอาจจะเป็นการลงเพื่อ respect gap นี้แล้วก็จะไปต่อก็ได้ครับเดี๋ยวก็จะตี gap นี้ไว้อันหนึ่งนะเป็นจุดสังเกตของเรานะครับ หลายเส้นนิดหนึ่งแล้วก็ทำใจนะพอราคามัน ไหลๆลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็เห็นว่า ราคามันทำยังไงกับ gap นี้นะราคามัน sideway ใช่ไหมครับ แล้วก็ดูจะไม่สนใจ gap นี้เลยราคา หย่อนตัวลงมาถึงตรงจุดข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ ค่อยๆขึ้นมาถึงตรงนี้ผมไปดูใน M1 ดีกว่านะ โอเคนะก่อนที่เราจะไปไกลนะโอเค ใน time frame อื่นก็น่าจะเห็นได้ง่ายกว่านะครับพอตลาดเปิดปุ๊บนะ 2 ทุ่มครึ่งนะครับราคาเกิดเป็น pin bar จะ up นะครับ แต่ว่า pin bar จะ up นั้นมันโดนตกมาด้วยอันนี้นะครับตอนอีก2นาที ถัดมานะครับราคามัน drop ลงมาอย่างนี้นะ แล้วก็อีกขาก็ drop ลงมาตรงนี้นะซึ่งเป็นการที่ลงมาเอา equal low นี้ชัดเจนนะ แล้วก็เกิด fair value gap ใน time frame M1 แล้วก็เป็น first fair value gap ที่เกิดขึ้นด้วยเนาะราคาก็ respect ครึ่งหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวมันคาบเส้นนิดหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าไม่ครึ่ง โอเคอ่ะครึ่งหนึ่งตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วมันก็ทำท่าอ่อนแรงตรงมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ sell ได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็พอเรา sell ปุ๊บเราก็เอา swing low นี้เป็น first target ก็ได้นะครับนะหรือว่าราคามันพอลงแล้วเนี่ยมันลงไปต่อเนาะ ลงไปต่อก็คือลงมาหา ตัว gap ข้างล่างนี้นะจริงๆน่าจะทำคนละสีใช่ไหม โอเค ตัวผมเอาเข้า sell ก่อนเนี่ยนะครับก็คือพอราคาย้อนเข้ามาตรงนี้ปุ๊บมือไวใจเร็วนะเดี๋ยวเราจะไส้เอานี้ก็เอาครึ่งเกินครึ่งไส้แล้วกันนะครับ แล้วก็ออกที่ swing low เดิมอย่างนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็พอราคามันลงไปต่อเนาะราคาก็ sideway sideway ลงมา นะครับ retrace ขึ้นมา สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงมาคราวนี้ก็คือ gap ที่ 1 gap ที่2นะงั้นตรงจังหวะที่ gap 2เนี่ยเราอยากจะเข้าตรงนี้ทีหนึ่งนะเพราะว่าผมเห็นว่าคือจริงๆ จังหวะที่ผมเทรดเมื่อคืนผมโดน stop loss ไปทีหนึ่งเพราะผมเห็นว่าเอ๊ะราคามันลงมาแล้วแล้วตอนนี้ก็3ทุ่ม 10แล้ว นะเอ๊ะตรงไส้นี้มันเหนือกว่าไส้นี้ แล้วก็drop ลงมามี fair value gap ใช่ไหมนะปรากฏว่าราคาขึ้นมากิน stop loss ตรงนี้นะครับแล้วก็ drop ลงมาตรงนี้นะซึ่งทำให้เราได้เทรดจังหวะ 2 ก็คือ ตรงนี้ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ครบกว่าเพราะอะไรตรงนี้คือ buy side liquidity นะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็น order block ที่เข้ามาใน buy side liquidity แล้วก็มี gap ตรงนี้นะ ตรงนี้ โอเคครับ เพราะฉะนั้น เราก็สามารถเทรด sell ตรงนี้ได้นะครับ มาราคากลับมาที่ order block ออกที่ equal low ตรงนี้ที่เดิม นะอันนี้ก็ไม่ได้เรื่องยากอะไรนะครับ แล้วก็ราคาก็ยังลงไปต่อด้วยถึง swing low ข้างล่างนี้ด้วย นะครับ แต่ว่าพอราคาได้ลงมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันเริ่มหมดแรงใช่ไหมครับพอแท่งนี้มันเริ่มหดนะพอตรง pin bar เนี้ยนะครับนะก็คือราคาเข้ามาที่ gap เล็กๆนี้แล้วก็ลง แล้วมันหมดแรงจะลงต่อนะครับ มันเริ่มมากลับมาเขียวแล้ว แล้วก็ตัวเขียวเนี่ยคือ break ตัว swing high ตรงนี้ไปนะ เราก็เริ่มตั้งข้อสังเกตแล้วว่าเอ๊ะมันกำลังจะกลับตัว พอราคาเข้าตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็พุ่งตัวออกไปก็คือมันกลับตัวชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นพอราคาย้อนเข้ามา ตรงนี้เราก็คิดว่ามันกลับเป็นขาขึ้นละมันก็ค่อยๆขึ้นไป ซึ่งตรงนี้เรายังไม่เทรดก็ได้ เราก็รอ observe มันดูไปก่อนนะครับเนาะ ตรงนี้นะ ราคามัน ตรงนี้เบรกตรงนี้ไปแล้วนะครับ ลงมาที่ gap นะครับ แล้วก็ buy ขึ้นมานะ ชนตัวกรอบตรงนี้นะที่อาจจะ respect order block ตรงนี้ทีหนึ่งนะตรงนี้ นะโห RR ตรงนี้จริงถึงแม้ระยะทางสั้นแต่ RR ค่อนข้างดีเลยนะครับ 3.6 ต่อ 2 เนาะ แล้วก็พอราคาตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่พ้น order block นี้มันย้อนลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ควรจะหยุดเทรดละเป็น sideway นะครับ แต่เราก็สุดท้ายเราก็รอให้ตลาด มันเฉลยตัวเองว่ามันจะขึ้นมานะ ก็คือขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ มี imbalance ด้วย แล้วก็ break ทุกๆ high ตรงนี้เลย เนาะแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ sideway up นะก็คือตามภาษาวันศุกร์ที่เราก็ไม่ควรเทรด เนาะโอเคนะก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์กันหรือเปล่านะ เพราะว่าผมว่าราคามันไม่สวยสวยเลยนะ จริงๆผมอยากให้เพื่อนๆจำ price action ที่สวยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะให้ เดาใจตลาดนะครับ ตรงนี้มันลงมาค่อนข้างจะลึกแล้วนะครับ แล้วก็ตัว พฤติกรรมของมันที่ราคา มันควรจะทำถ้ามันจะลงต่อเนี่ยมันไม่ทำมันเบรกขึ้นมาตรงนี้ ก็เป็นไอเดียที่เราสงสัยว่า 1 คือเราไม่ควรจะ sell แหละนะครับด้วย 2 เหตุผล แล้วก็ 2 คือมันจะกลับตัวหรือเปล่านะก็คือตรงนี้แล้วก็กลับตัวมาเนี่ยนะครับ ตรงที่สำคัญเลยก็คือเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกไปก่อนนะมันเกะกะลูกตา โอเคนะตรงเหตุผลที่ไอ้ตรงส่วนที่สำคัญก็คือพอเราเข้ามาตรงนี้จุดที่ออกเนี่ยเรายังไม่คิดว่าถ้ามันไม่ได้เบรกตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับซึ่งมันก็เป็น order block ได้ในตัวที่สูงกว่านี้นะงั้นเราออกตรงนี้จะ safe กว่าที่เราจะ เอาพลังลุ้นของเราให้มันเบรกตรงนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเรายอมออกตรงนี้แล้วก็เก็บแต้มสบายใจจะดีกว่าเนาะเพราะว่าไมเคิลก็แสดงให้เห็นเหมือนกันว่าพอเห็นหน้าตาฟอร์มเป็นคล้ายๆจะเป็น order block ข้างบนเนี่ยเขาก็ออกตรงนี้ก่อนนะเขาไม่ได้แบบ เอาแบกพลังบ้าพลังจะไปถึงตรงนู้นเนาะ จนกระทั่งมันเบรกตรงนี้ชัดเจนแล้วเนี่ยเราถึงจะสบายใจที่จะไปเอา buy side liquidity ที่มันยังเหลืออยู่ในตลาดนะครับเช่น equal high อะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะครับเนาะ โอเคครับนะก็คลิปนี้ก็น่าจะแชร์ไอเดียให้เพื่อนๆได้ดีนะครับนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะจะได้รู้ว่าสไตล์นี้โอเคนะสวัสดีครับ